เฮา บ้านโนนแดง ทุกคนทุกครอบครัว มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีทางอาจารย์เฮาเพิ่นพาสร้างบ้านแต่งเฮือนก็ว่าได้ หรือว่าเฮ็ดโอท็อป
ศูนย์เรียนรู้
ที่เรียนรู้ เป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้น มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ปีนี้มันเป็นปีพระพุทธศักราช 2567 นี่เนาะแม่เนาะ ปีขานแม่นบ่ครับ
แม่น
ปีขานปีมะโรง มันเป็นเดือนนี้
มาลงมาลงมาขาน
เดือนนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่าเดือนสองเด้
เออ
มาลงมาลง
เดือนคู่นี่สิสร้างบ้านแปลงเฮือนดีเฮ็ดหยังก็ดี ทำหยังก็ดีเอาผัวเอาเมียก็ดี เพราะฉะนั้นเฮาว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันพุธเนาะ
แม่น
วันพุธสุดหรรษา ผู้เคหาเฮียนซ่านอยู่เย็นเป็นห้าง สุขไก่พร้อมถนอมกันบ่ปล่อยลาเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่นี่จำชื่อไว้ไปหน้าอย่าลืมเด้อพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน มื้อละ อันนี้ฮู้จักบ่ว่านี่พ่อถืออีหยังนี่
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ
เครื่องค้ำของโคนเด้เนาะ
แม่น
เออ เพิ่นว่านี่ผูกใสนี่มันสิซุ่มหันเย็นหันเนาะ
แม่น
เออ
แม่นตัว
คันว่าฮู้จักหม่องใดมันซุ่มมันเย็นนี่ บอกเด้อเด้อ
แม่น
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเสาโทเนาะ อันนี้แม่นเป็นแม่เด้นี่ ถือว่าเป็นแม่ อันนี้ผูกไว้หม่องนี้บอกว่าอีแม่ลิงแม่ไล่หม่องเพิ่นผูกไว้นี่เฮาสิผูกกับน้ำเพิ่นบ่
บ่
ยับขึ้นมานี่เด้มองไปเขาย่องนี่เด้
บ่
มองข้องเก้ากำนี่เฮาสิผูกเอาบ่
เอาอยู่ เอาอยู่ บ่ทันได้ปานใด
ต้องเอา เอาวางคำเก้ากับปรุงนี่เนาะบ่ทันได้ผูกดอกแต่ว่าสิเอาเนาะ
เอา
เอาวางตุ้มมันเย็นนี่เด้อเออ เอานี่แหละเพิ่นว่าตุ้มเย็น
นี่ล่ะเงินค้ำก็หลายแล้วนี่มานำกันนี่ หลาย
เงินทองไหลเข้ามาเทมาแม่ แสงทองเข้ามา
เอาแต่คำบ่เอากำแก้วดอก เอาแต่คำ เอาแต่แก้วบ่เอามาละของเอเล่มาไว้ให้ โอ้ย ได้ละ ได้น้ำตะไคร้อะน่ะ เส้นน้ำตะไคร้